คุณผู้ชมมาดูประเด็นดราม่าเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ไปเจอรถตำรวจเป็นกระบะตาโล่เลย แล้วก็ข้างๆจะเขียนสภ.บ้านแพ้วชัดเจนมากๆเลยแต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นเพราะว่าไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อ
ครับ
แล้วคนที่ลงมาลักษณะคือลงมาเป็นครอบครัว
อืม
ตำรวจภรรยาแล้วก็ลูกก็เลยมีการตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ของหลวงแบบนี้คุณเอามาใช้ส่วนตัวมันผิดหรือเปล่า ค่อยๆฟังไปนะคะ เดี๋ยวจะมีคำชี้แจงเรื่องนี้เกิดขึ้น แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้แชร์ว่อนใน TikTok เลยค่ะตำรวจนายหนึ่งแล้วก็ภรรยาพร้อมลูกออกมาจากร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ขึ้นรถตำรวจไปขับออกไป คือถ้าไม่ใช่ตำรวจคงไม่แปลกอะไร แต่นี่คือข้างรถมันชัดเจนนะคุณผู้ชมเป็นตาโล่ด้วย แล้วก็มีระบุเลยว่าเป็นของสภ.บ้านแพ้วสมุทรสาคร
ครับ
คนที่ใช้ TikTok ก็เลยไป โพสต์ข้อความนี้นะคะ บอกว่ารถหลวงคือของหลวงไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนบุคคล ก็เลยกลายเป็นกระแสวิจารณ์กันอย่างกว้างขวางประเด็นนี้เลย ล่าสุดสภ.บ้านแพ้วทำหนังสือชี้แจงระบุออกมาแล้วนะคะฟังไปพร้อมๆกัน เขาชี้แจงมาแบบนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็น 30 ธันวาคมที่ผ่านมา ชายที่อยู่ในคลิปเป็นตำรวจจริงยศร้อยตำรวจตรีอายุ 55 ปี วันนั้นมีการมอบหมายงานให้ไปติดต่อขอรับเอกสารทางคดีค่ะ ขณะที่เขาออกตรวจพื้นที่อยู่ เขาไปเจอภรรยากับลูกชายเดินอยู่ข้างถนนพอดี
ครับ
ก็เลยหยุดรถถามว่ามาเดินแถวนี้ทำไม
อืม
ภรรยากับลูกบอกรถเสีย พอบอกว่าแบบนี้เขาก็เลยรับไปส่งที่พักแฟลตตำรวจ ซึ่งห่างไปแค่1 กิโลเมตร
ครับ
แต่ระหว่างทางลูกชายยังเด็กอยู่ก็เหมือนหิวอะ
อืม
ขอให้คุณพ่อแวะร้านสะดวกซื้อ ก็จอดแวะซื้อขนม แล้วก็ใช้เวลาในร้านสะดวกซื้อแค่ประมาณ 10 นาที จากนั้นยืนยันว่าออกจากจุดนี้ปุ๊บก็ไปส่งลูกกับภรรยาที่แฟลตตำรวจทันทีแล้วก็กลับไปที่สภ.นำใบทุกอย่างมาให้พนักงานสอบสวนเรียบร้อยเลยนะคะ
ครับ
จากที่ได้รับมอบหมาย ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงจะมีการยืนยันแบบนี้ แต่ทางสภ.บ้านแพ้วก็มีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ ยืนยันว่ากำชับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทุกนายต้องเป็นไปตามระเบียบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขากำหนดอยู่นะคะ ก็ต้องตรวจสอบกันคือของหลวงเนี่ยไปใช้ส่วนตัวไม่ได้โดยเด็ดขาด
อืม
เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นคำชี้แจงในเบื้องต้น
ครับแต่ถ้าฟังดูจากคำชี้แจงก็เข้าใจ้ได้มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
เข้าใจได ใช่ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นทางผ่านพอดีด้วยนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเอาตอนเช้าเอารถไปส่งลูกที่โรงเรียนตอนเย็นไปรับอะไรแบบนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเวลาเห็นคลิปอะไรแบบนี้ต้องดูให้จบ
อืม ค่ะ อย่าเพิ่งตัดสิน
แล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินนะเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงกันก่อนนะครับ